กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมยามดึกๆนะฮะคืนนี้ก็น่าจะดึกมากๆเลยนะครับผมว่าตั้งใจทำไว้ให้ ดูกันตอนเช้านะครับผมแล้วก็ทักกันมานะครับผม ทักกันมาตอนสายๆ <laughs> ผมอาจจะตื่นสายก็ต้องขออภัยนะครับ FC ครับ นะฮะ จริงแล้ววันนี้ก็แทบไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับ FC ครับ แต่ก็ต้องทำเพราะว่า คือพอหยุดไปเมื่อวานนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีพระใหม่อะไรไม่ได้ออกสนามด้วยนะครับไม่ได้ออกสนามนะครับก็พอไปได้ ตะกรุด ในบ้านมาหนึ่งดอกนะครับผมนี่ฮะดอกนี้นะ เดี๋ยวมาดูตอนหลังแล้วกันใครแม็กนะ <laughs> นะครับวันนี้ก็เลยเอาพระ ตั้งชื่อคลิปว่า รวมฮิตสมเด็จ พระเนื้อดิน สมเด็จซุ้มกออะไรเงี้ยนะฮะ รวมฮิตสมเด็จกับซุ้มกอดีกว่านะครับผม เอามานำเสนอพี่ก็ที่เป็นสมเด็จทั้งหลายแหล่นี่แหละครับผม นะฮะ ก็มีทั้งใหม่และเก่านะครับมาดู ของที่เคยลงไปแล้วนะครับองค์นี้นะครับเนี่ย สมเด็จอันนี้ พิมพ์อะไรอ่ะ จะเป็นฐาน แซม นะครับ ฐานแซมนะครับ ติดงานที่ท็อปไอจีที่ผ่านมานี่แหละครับผม2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละครับผมโบแดงนะครับผมอันนี้เคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มีมาต่อกันราคาแบบว่ายังไม่โดนราคากันนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเอา ทุกองค์ก็เดี๋ยวแบ่งปันกันราคาเบาๆนะครับ FC นะฮะก็มี แบบ อาจจะต้องมีขาดทุนกันบ้างนะฮะเสมอตัวกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติของการค้าขาย นะครับ นะฮะ แล้วก็ ดูองค์นี้เลยนะครับองค์ใหม่นะครับคือองค์นี้แบ่งจากอาจารย์หนุ่มสองแควสายตรงสมเด็จมานะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะเพราะว่า เขาให้ใบประกาศมานะฮะ2 ใบ นะครับเขาบอกว่ามีใบหนึ่งที่ผิดอะผมไม่รู้เนี่ยพิมพ์ฐานแซมหรือฐานคู่นะเนี่ยเคยติด นี่เพราะใบประกาศเลยนะเคยติดรางวัลที่1นะฮะ งานตลาดรวยทรัพย์มานะครับในนี้ระบุว่าฐานแซมนะดูกันนะฮะ แต่อีกใบหนึ่งก็เป็นงานใหญ่เหมือนกันนะครับที่ วัด อะไรเนี่ย วัดสี่แยกเจริญพรนครปฐมนะครับแต่นี้เป็นนั่นฐานคู่นะครับแกบอกว่ามีพิมพ์ผิดหนึ่งใบนะครับมีหนึ่งใบที่ว่ารายการเขานั่นผิดนะครับผมแต่มาดูที่พักกันดีกว่านะครับ แล้วก็แถมใบกันไปเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ไม่สันทัดนะผมก็ดูคลับคลายกันฐานคู่ฐานแซมเนี่ยนะครับ FC นะฮะ ก็ขายกันแบบจบเลยนะครับผม ราคาแบบว่าแบ่งปันกันนะครับ FC ครับนะ เอาไม่ถึงล้านนะครับเอาไม่ถึงล้านนะครับผม ราคาเบาๆเนี่ย มีรอยบิ่มด้วยนะครับรอยเนี่ยบิ่มไปแตกไปเนี่ยนะฮะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ FC ครับนะ มาถึงองค์นี้นะครับผม ปกโพนะครับ อธิบายด้วยภาพกันเลยเพราะว่าอันนี้พอเป็นรวมฮิต สมเด็จเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ อธิบายอะไรมากเพราะเนื่องจากไม่มีพื้นฐานเลยนะครับแต่ก็พอแบบ พอมีของที่ติดมืออยู่นะครับพอมีของที่ติดมืออยู่นะครับก็เลยเอามารวมฮิตนะครับ FC ครับนะฮะ เพื่อ FC จะได้แบบมีอะไรดูแก้เหงากันก็ยังดีนะครับผม อันนี้น่าจะได้มาใหม่แต่ว่าอันนี้ยังไม่เคยลงถือว่าเป็นพระใหม่แล้วกันนะครับ เนี่ย เป็นพิมพ์วัดเกตนะฮะอย่างนี้นะครับ ราคาเบาๆทุกองค์นะครับราคาเบาๆทุกองค์นะครับวันนี้นะฮะ แบ่งปันกันนะฮะ ก็เหมือนวัดเกตนะเนื้ออย่างกับเขาเรียกว่า แตกลายงาเลยนะครับนี่ ก็ดูจากศิลปะดูอะไรอาจจะ ไม่ใช่พระเก่าอ่ะอันนี้นะ ก็ซื้อมาแล้วฮะ <laughs> เอามาอวดเอามารีวิวกันเผื่อจะชอบนะครับ FC นะครับ พอดูไม่คุ้นอ่ะแต่ว่าเป็นวัดเกตก็ดูคล้ายๆครับคล้ายครับคาแต่อาจจะเป็น ของสร้างใหม่ก็ได้นะครับผม อันนี้ของเก่านะของเก่านะครับ อันนี้ประวัติเกตเหมือนกันนะครับผม อันนี้สภาพเหมือนเขาเลี่ยม ของปิดหลังเปิดหน้าใช้อะไรประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะ อันนี้ก็เคยนำเสนอไปแล้วนะองค์นี้นะครับน่าจะลงกันไปคลิปเดียวนะองค์นี้นะครับ คือดูยังไงก็ไม่ชัดหรอกครับ FC ครับ ต้อง ทักมาแล้วก็เดี๋ยว ถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับ FC ครับนะแต่ละองค์เนาะ ถัดมานี่ฮะ รวมฮิตสมเด็จพระเนื้อดินซุ้มกอนี่ก็อ่ะนี่อ่ะ เนื้อจี๊ดมากเลยตรงนี้นะครับผมสภาพใช้นะครับ มันเก่าจัดมันจี๊ดนะตรงนี้นะครับผม จำไม่ได้ว่าเคยลงไปยังนะฮะ แต่ผมชอบมากเลยเขาเรียกว่าเนื้อมันมากเลยอันนี้ คำว่ามันเนี่ยไม่ใช่หมายถึงมันเงาอะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่า ได้อารมณ์อ่ะดูแล้ว คลาสสิกได้อารมณ์ดูแล้วชอบ แล้วก็มันนะส่องมันดีจังเลยนะฮะเนี่ย ซุ้มกอซึ้งแร่มะขามนะฮะซุ้มกอซึ้งแร่มะขาม งามจับใจในสภาพใช้ช้ำนะฮะ เปิดสักกี่แสนดีอย่างนี้นะฮะ <laughs> ครับเบาๆนะครับทักกันมานะครับ FC ครับนะฮะ ก็มาดูองค์ล่างกันเลยนะฮะซุ้มกอ ติดต่อกันเลยนะฮะอันนั้นเนื้อออกองค์บนนี่เนื้อออกแบบว่าแดงๆเหมือนอมดำนะอันนี้ก็แดงๆอมส้มนะฮะนี่ อันนี้องค์ล่างนะ ซี ทักมากันให้ถูกนะฮะ นี่น่าจะเป็น คนละพิมพ์กันนะฮะ ชื่อพิมพ์ผมก็นึกไม่ออกนะครับ FC ครับ พูดไปก็มั่วนะฮะ <laughs> พูดไปก็มั่วนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับคลิปนี้ก็ดูกัน เพลินๆไปดูกันแบบไม่มีอะไรจะดูก็ดูกันไปนะชอบก็ทักทายเข้ามานะครับผมแก้เหงาเพราะว่าผมก็อยากจะแบบไม่อยากหยุดเยอะหยุดไปวัน วันเว้นวันอะไรก็ยังดีอ่ะนะครับผมคราวนี้ว่า พรุ่งนี้นี่ ไม่แน่ใจเลยจะมีหรือเปล่า พรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับผม นี่นะ ทักทายเข้ามาได้นะครับ ซุ้มกอนะครับเนี่ย ไล่ดูกันไปเลยนะครับผม นะฮะ เหมากันได้นะฮะเหมากันได้เลย <laughs> วันนี้นะฮะ หมดนี้ไป3 ล้านนะ <laughs> สมเด็จเนี่ย พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับอย่างนี้นะพิมพ์ขนมเปี๊ยะ แล้วก็นี้เขาว่าพิมพ์อะไรวัดพับหรือเปล่านะฮะ วัดพับนะฮะพับไป <laughs> เราไม่สันทัดนะครับผม ก็ไม่รู้เกจิไหนอะไรยังไงหรอกนะครับ เอามาอวดเอามารีวิวกันแบบ สนุกสนานนะฮะอย่างคลิปก่อนคลิปคืนก่อนนู้นนะฮะที่ว่ารวมฮิตหลวงพ่อเงินก็ เกือบหมดเลยนะครับเกือบหมดนะฮะกราบขอบพระคุณในการ เขาเรียกว่า สนับสนุนนะครับ FC นะเกือบหมดเลยนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่รายการนะฮะเหลืออยู่ไม่กี่รายการนะครับ คือ ลงไปกี่รายการเหลืออยู่ 2-3 รายการ ครับเหลืออยู่เต่าแค่นั้นเองนะเพราะเหลือ 3-4 รายการครับ ขึ้นก่อนนะ สมเด็จนะฮะ สมเด็จเขาว่าเสร็จทุกรายนะครับผม ดูกันไปนะฮะ จำได้ว่าลงไปแล้วนะครับผม อันนี้เนี่ยโอ้โหซื้อมาอย่างแพงเลยเนี่ย ชอบจัดเลยนะฮะเพราะเห็นความแบบ เก่าผุกร่อน <laughs> ตามอารมณ์คนที่แบบว่าดูเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้นะ นี่นะฮะ เนี่ย <laughs> นี่ ก็มีคนชอบเหมือนผมเยอะนะถามหลายคนนะผมก็เปิดแบบดีดดาร์หน่อยนะ ผมเปิดแบบดีดดาร์หน่อย <laughs> วันนี้ก็เอาเบาๆแล้วกันเอา ก็ดูแล้ว เสมอตัวก็ยังดีเสมอทุนก็ยังดีเนี่ยขายอย่างนี้นะ พี่มหาเก่าเลยนะ ครับ ถัดมานะครับ สมเด็จก็ถือว่าเป็นสมเด็จเหมือนกันนะเพราะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับที่ผมซื้อมา โดยราคามาค่อนข้างแบบว่าพอสมควรเลยนะสององค์ท้ายเนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับผม จะมี หนากับบางนะ นะครับ เด็ดหลวงพ่อกวยนะฮะ ต่างสภาพกันนะครับผม นะ ก็วันนั้นบอกว่า FC ก็มาถามหลายคนบอกโอ้โหท่านแสบราคาแรงจังเลยนะ อยากจะซื้ออยากจะเอามาดูวัดใจดูนะ ไม่แพงขนาดนั้นได้ไหมนะวันนี้ก็ลองมาดูนะครับ FC ครับ ไม่ขาดทุนก็เดี๋ยวแบ่งกันไปนะครับ ขอกำไรกันนิดไม่หน่อยนะครับเป็นน้ำจิ้มนะฮะ ค่าเดินทางนะฮะ ออกหาของนะครับ FC นะฮะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็เขาไปไหนกันเลยนะเขาไปโคราชกัน ผมใส่ผมก็ต้องไปอ่ะไม่มีของขายนะครับ ต้องไปหาพระมาขายนะครับ นี่ผมก็จะเอานี้ก่อน ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับพี่ครับนะสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะฮะ สุดท้ายนี่อันนี้ที่ว่าไม่เคยลงนะฮะ ตะกรุด หลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ถักเชือกลงรักสภาพใช้นะครับผมนี่ฮะ ขยายดูกันเลยรักแดงเป๊ะนะครับผม FC นะฮะ สภาพใช้นะรักร่อนเลยนะครับผม น่ารักน่ารักมากๆเลยตรงนี้นะครับดอกนี้นะครับ ดูอัวดูอะไรนี่แหมนี่ฮะ อัวทองเหลืองเชื่อมเงินจบเลยอย่างนี้นะครับจบเลยนะครับผม ไม่ต้องอะไรกันมากนะครับ น่ารักน่าใช้สุดๆเลยนะฮะตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดคำมังนะฮะ ครับ เหนื่อย <laughs> ทำเหมือนทำเหนื่อย <laughs> นะฮะ FC เพราะว่าส่วนตัวผมเวลาผมไม่ค่อยมีของอะไรที่แบบ เน้นๆแบบอะไรเงี้ยผมก็บางทีมันก็แบบ เรียกว่าอะไรอะ ละโหย โดยแรงอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีทีเด็ดอะไรมาอวด FC อ่ะมันก็เลยแบบนะแต่ถ้าวันไหนที่ได้แบบของทีเด็ดเนี่ยนะละลิกละลีเลยนะ <laughs> ละลิกละลีเลยนะครับผม จะอารมณ์ดีเลยถ้าได้ของทีเด็ดนะแต่อย่างนี้คือเอามาดูกันแก้เหงาอ่ะผมก็เข้าใจแหละนะครับ FC คือช่องเรามันไม่ได้แบบ เน้นพวกอะไร เนื้อดินเนื้อผงอยู่แล้วนะส่วนใหญ่คือสายหล่อนะครับสายหล่อเก่านะฮะ FC หลายท่านก็บอกโอ้ท่านแสบถ้า สายหล่อเก่ามาเนี่ย ไม่เหลือเนาะ อย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยคลิปก่อนคนก็ถามมันเยอะเลยนะครับ ก็หมดนะฮะหมดนะครับพิมพ์นิยมอะไรพวกนี้นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ราคานั่นแหละครับคือทุกวันนี้ คือช่องขายผ้าใน YouTube เนี่ยมันเยอะนะครับ เยอะมากนะครับเรียกว่ามีการแข่งขันมีอะไรกันนะฮะคือข้อดีก็ตกอยู่กับ FC แหละฮะผู้บริโภคนะครับอันนี้เราก็คุยกันสัพเพเหระเนาะ นะครับ ก็จะได้อาจจะได้ของดีราคาถูกนะซึ่งอาจจะถูกกว่าทางผมหรืออาจจะแพงกว่าผมก็เป็นได้นะครับ FC ก็เป็นไปได้หมดนะครับผม ไงก็ขอให้โชคดีได้ พระดีกันทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะ เลือกอุดหนุนกันก็นั่นแหละอยู่ในวงการนี้ก็เพื่อนพ้องน้องพี่กันทั้งนั้นนะครับผมไม่ซีเรียสไม่ปิดกั้นนะครับใครเอามาเช็คกับผมเอามาดูเนี่ยบางทีผมก็ มันก็ดูไม่ชัดเจนหรอกนะครับผมจะบอกให้เวลาเราดูรูปดูอะไรกันผมบางทีผมก็ไม่ค่อยอยากจะ คอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นอะไรเท่าไหร่นะฮะแล้วบางทีผมขอบายขออนุญาตดีกว่านะครับใครที่เอาพระของท่านอื่นมาให้ผมดูเนี่ย ขออนุญาตแบบนะไม่อาจจะอยากออกความเห็นนะครับก็ดูประสบการณ์ดูเปรียบเทียบจาก ของผมก็ได้นะครับผมเอาอย่างนั้นนะ ที่มันก็ลำบากใจเนาะ FC เนาะครับผมนะฮะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับถือว่าเฮฮาสัพเพเหระแก้เหงากันไปนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ